สภาผู้ชมและผู้ฟังรายการก็คือตัวแทนของคุณผู้ชมทุกๆคนนะคะ ที่จะคอยรับฟังทุกความคิดเห็นและข้อเสนอแนะติชมจากคุณผู้ชมทั่วประเทศค่ะ จากนั้นก็จะมีการรวบรวมข้อมูลและก็ส่งไปยังผู้บริหารของไทย PBS เพื่อที่จะนำไปพัฒนาและปรับปรุงข่าวรายการต่างๆของไทย PBS ต่อๆไปด้วยค่ะ
หนึ่งให้ชุมชนเห็น สองก็คือเสนอต่อรัฐด้วย ตัวไทยพีบีเอสเองอาจจะต้องตั้งคำถาม ว่าการจัดการระบบ
นี่คือบรรยากาศในงานสมัชชาเครือข่ายเพื่อนสื่อสาธารณะระดับชาติ ประจำปี 2565 ที่สภาผู้ชมและผู้ฟังรายการไทย PBS จากทั่วประเทศ เดินทางมาพบกันเพื่อนำข้อเสนอแนะติชม ที่ได้รับจากการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นของประชาชนทั้ง 5 ภูมิภาค มาส่งให้กับคณะผู้บริหารของไทย PBS นะคะ
คือภัยพิบัติในปีนี้ โดยเฉพาะของทางอีสานอีสานใต้เนาะส่งผลกระทบจำนวนมหาศาล อยากให้มีการเฮ็ดเครือข่ายในการที่จะแจ้งเตือนภัยพิบัติบ่แม่นแต่น้ำท่วม แต่ว่าเรื่องภัยพิบัติอย่างอื่นพร้อมว่าสิเป็นภัยแล้งภัยที่เกิดจากภัยทางสังคม เพื่อป้องกันระวังบ่ให้ประชาชนนี่ เสียเปรียบหรือว่าหลงเชื่อ
ภาคใต้ได้ชื่อว่าเป็นแหล่งผลิตอาหาร มีฐานทรัพยากรที่สำคัญ แต่ว่าช่วงพัฒนาการประมาณ 20 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยสิทธิในการที่ประชาชนจะเข้าถึงฐานทรัพยากรเหล่านี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะหมดไปนะเพราะถูกกำหนดการพัฒนาโดยรัฐ เพราะฉะนั้นเนี่ยไทยพีบีเอสก็น่าที่จะหยิบยกในสิ่งเหล่านี้นะครับขึ้นมาพูดคุย เพื่อเป็นการทำให้นโยบายในเรื่องเหล่านี้ของเขาเนี่ยได้รับการแก้ไข
สิ่งที่เกิดขึ้นกับสถานการณ์ของชาวนาในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่แค่ไม่ได้กำไรเท่านั้นสภาพอากาศต่างๆเนี่ยก็มีผลกระทบนะรายการทีวีมันต้องมีเรื่องการปรับตัวสำหรับรับสถานการณ์ร้อนแรงเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่การสื่อสารในยุคปัจจุบันเนี่ยช่วยเราได้เยอะ
ข้อเสนอแนะที่รับฟังมาตลอดปี 2565 จะถูกสรุปและแบ่งออกเป็น 2 ส่วนค่ะ ก็คือข้อเสนอเชิงนโยบายและข้อเสนอเชิงเนื้อหา โดยในปีนี้ข้อเสนอแนะที่สำคัญนั่นก็คือ ผู้ชมอยากให้ไทย PBS เป็นสื่อสาธารณะที่ขับเคลื่อนสิทธิ์จากเสียงของประชาชน และสร้างสังคมที่เป็นธรรม ช่วงนี้จึงอยากจะชวนคุณผู้ชมไปรับฟังรายละเอียดของข้อเสนอจากประธานสภาผู้ชมและผู้ฟังรายการไทย PBS กันค่ะ
ส่วนที่ 1 เป็นข้อสรุปเชิงหลักการว่าสื่อสาธารณะเนี่ยต้องคงความเป็นอิสระปราศจากความครอบงำเนาะให้พื้นที่สำหรับ เสียงเล็กๆ คนเล็กคนน้อยที่เข้าไม่ถึงสื่อ แล้วก็เป็นสื่อที่ยืนยันการนำเสนอความจริง ไม่ว่าจะกระทบกับส่วนนโยบายส่วนรัฐหรือส่วนทุนอื่นๆ ก็ในส่วนของเนื้อหาเนี่ยก็มีการพูดถึงเรื่องสิทธิมนุษยชน เรื่องสิทธิชุมชนเนาะเราก็เลยตระหนักว่าสื่อสาธารณะนี่ต้องอยู่ ให้เสียงของคนอีกฝั่งหนึ่งหรือคนที่มีความเสี่ยงที่จะรับผลกระทบเนี่ยได้มีพื้นที่ในการสื่อสารข้อเท็จจริงข้อกังวลอีกมุมหนึ่งมา รวมถึงว่าข้อเสนอสำคัญหนึ่งที่เราเน้นย้ำปีนี้ก็คือว่าสื่อสาธารณะไม่ควรเสนอเฉพาะปรากฏการณ์ต้องวิเคราะห์ไปถึงรากเหง้าของปัญหาปัญหาเชิงโครงสร้างเกิดจากอะไร แล้วก็นำเสนออย่างต่อเนื่อง จนนำไปถึงว่าผลลัพธ์ของการนำเสนอเป็นยังไง หลังจากนี้ก็น่าจะมีโอกาสได้พูดคุยนำเสนอทุกไตรมาสก็น่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถติดตามได้ว่าข้อเสนอที่เราไปเนี่ยได้รับการตอบรับแค่ไหน แล้วก็ปลดล็อกว่ามันไม่ต้องจำเป็นต้องรอปลายปีครั้งเดียวแล้ว
ต้องบอกว่าข้อเสนอจากสภาผู้ชมและผู้ฟังรายการปีนี้เข้มข้นมากๆเลยล่ะค่ะ ซึ่งภายในงานสมัชชาเครือข่ายเพื่อนสื่อสาธารณะระดับชาติ ประจำปี 2565 มีคณะผู้บริหารของไทย PBS ตั้งแต่คณะกรรมการนโยบาย ผู้อำนวยการ และคณะกรรมการบริหารร่วมรับฟังข้อเสนอด้วย ซึ่งหลังจากรับข้อเสนอแล้ว กรรมการนโยบายจะนำไปพิจารณา เพื่อนำไปสู่การกำหนดเป็นนโยบายในการพัฒนาข่าว และรายการต่างๆของไทย PBS ต่อไปค่ะ
สิ่งที่เป็นคำหลักๆที่ได้ยินก็คือคำว่าพื้นที่กลาง มันมีประเด็นหลาย ๆ ประเด็นที่ อาจจะเป็นเรื่องของความทุกข์ยากหรือปัญหาผลกระทบเชิงนโยบาย ต่อวิถีชีวิตของชุมชนในส่วนต่างๆ ซึ่งพื้นที่กลางนี้อาจจะเป็นพื้นที่กลางที่ไทยพีบีเอสสามารถจะเอื้อให้เกิดขึ้นทั้งในระดับของทั้งที่ชุมชนหรือประชาชนกับหน่วยงานที่รับผิดรับชอบกับประเด็นเหล่านั้น หรือองค์กรที่เกี่ยวข้องผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทำให้เกิดพื้นที่กลางที่ทุกคนรู้สึกปลอดภัย ซึ่งอันนี้ไทยพีบีเอสสามารถทำหน้าที่นี้ได้นะคะ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็เห็นเรื่องของการที่จะทำเป็นสื่อที่ได้รับความไว้วางใจ ทีนี้ความไว้วางใจก็มีความท้าทายเหมือนกันว่าต้องมีความระมัดระวังในการที่จะต้องมีความรอบด้าน มีความลุ่มลึกทำกันบ้านมากขึ้นในฐานะสื่อสาธารณะ อีกจุดหนึ่งที่น่าท้าทายแล้วก็อยากติดตามก็คือทำให้สื่อสาธารณะระดับภูมิภาคมีพลังมีความเข้มแข็งมากขึ้น ซึ่งจะเป็นความร่วมมือของเครือข่าย ภาคีสภาผู้ชมผู้ฟังรายการ รวมทั้งศูนย์ภูมิภาค เราจะนำบทเรียนเหล่านี้นะคะมาประมวลร่วมกันเพื่อพัฒนาต่อยอดของการทำงานสื่อสาธารณะภูมิภาคให้มันเกิดขึ้นในระยะยาวต่อไปค่ะ
ต้องขอบคุณทุกความคิดเห็นของคุณผู้ชมนะคะ ที่ส่งเข้ามาผ่านทางสภาผู้ชมและผู้ฟังรายการของไทย PBS ค่ะ ความคิดเห็นของคุณผู้ชมนั้นเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาสื่อสาธารณะแห่งนี้ให้ดียิ่งขึ้นไปค่ะ